สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน เดี๋ยวเรามาต่อกันกับตอนที่ 3 ของการสปอย Vampire Hunter The Animation กันเลยนะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังจากที่โดโนแวนจัดการกับหุ่นยนต์อสูรโฟบอสที่บุกมาโจมตีพวกเขาไปจนหมด สองพี่น้องคู่หูปราบมารก็ได้มาบอกกับโดโนแวนว่าในวัยเด็กพวกเธอเคยเจอกับไพลอนมาแล้วก่อนหน้านี้ไพลอนเคยเตรียมที่จะมาดูดกลืนโลกแล้วครั้งหนึ่งมันได้พุ่งตัวมาที่โลกเหมือนอุกาบาตครอบครัวของพวกเธอที่เป็นนักพรตปราบมารมาหลายชั่วอายุคนจึงถูกราชสำนักที่ประเทศบ้านเกิดของพวกเธอเรียกให้มาจัดการคนผมยาวก็คือลินลินคนพี่ที่ตอนนี้กลายมาเป็นนักพรตปราบมารเต็มตัวแล้วส่วนคนที่หน้าตาคล้ายชุนหลีก็คือเลเลคนน้องที่ตอนนี้จับพลัดจับผลูกลายมาเป็นผีดิบจีนและเนื่องจากไพลอนนั้นทรงพลังมากเมื่อมันเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้โลกพวกดาร์คสตอกเกอร์ต่างๆก็เกิดคุ้มคลั่งตระกูลของพวกเธอก็เลยต้องรับมือทั้งกับไพลอนและก็พวกดาร์คสตอกเกอร์ซึ่งถือว่าเป็นงานที่หินมากๆแม่ของพวกเธอที่เป็นนักพรตที่มีฝีมือสูงที่สุดในตอนนั้นก็เลยต้องเสียสละใช้คาถาปราบมารขั้นสุดยอดที่ต้องแลกด้วยชีวิตของผู้ใช้
Not.
สองพี่น้องเสียใจมากๆกับการจากไปของแม่อันเป็นที่รักแต่พวกเธอก็ต้องเข้มแข็งเพราะถึงแม้แม่ของพวกเธอจะจัดการกับพวก Darkstalker ที่คลุ้มคลั่งไปได้แต่สำหรับไพลอนคาถาของแม่เธอทำได้แค่เพียงไล่มันไปแค่ชั่วคราวเท่านั้นพวกเธอจึงรู้ว่าสักวันมันจะต้องกลับมาอีกอย่างแน่นอนสองพี่น้องจึงได้ฝึกฝนวิชาเตรียมที่จะรับมือกับเจ้าอสูรต่างดาวตัวนี้ตัดมาทางด้าน Morrigan ราชินีแห่งโลกปีศาจเธอได้ให้ลูกน้องไปค้นข้อมูลจนรู้ที่มาของจักรกลปีศาจโฟบอสเมื่อตระหนักได้ถึงอันตรายอันใหญ่หลวง Morrigan จึงไปหาแนวร่วมที่จะช่วยกันปกป้องโลกนี้เพราะทั้งเหล่า Darkstalker และพวกมนุษย์ต่างก็ใช้ชีวิตอยู่ในดาวดวงนี้เหมือนๆกัน Demitri ที่เป็นคนที่น่าจะได้รับผลกระทบจากดวงอาทิตย์ปลอมๆดวงนี้มากที่สุดจึงเป็นคนที่ Morrigan นึกถึงเป็นคนแรก ราชินีแห่งโลกปีศาจได้บอกเรื่องที่เธอค้นพบให้กับ Vampire คิ้วโล้นฟังว่าตามบันทึกของพวกมนุษย์หุ่นยนต์โบราณพวกนี้เป็นสาเหตุของการสูญพันธุ์ของพวกไดโนเสาร์การล่มสลายของอาณาจักรแอตแลนติสและก็การสูญสิ้นของอารยธรรมของพวกมายันสรุปคือเมื่อมนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตบนโลกมนุษย์มีแนวโน้มที่จะพัฒนาจนเป็นภัยคุกคามพวกหุ่นยนต์โฟบอสก็จะออกมาจัดการตัดไฟแต่ต้นลมแล้วตอนนี้พวกหุ่นยนต์อสูรก็ได้มอง Demitri และ Morrigan เป็นภัยที่พวกมันจะต้องกำจัดศัตรูของศัตรูคือเพื่อนตอนนี้ Morrigan จึงได้มาชวน Demitri ให้มาร่วมมือกับเธอชั่วคราวแต่ Demitri หยิ่งในศักดิ์ศรีมากก็เลยปฏิเสธ เขามั่นใจว่าเขาจะสามารถจัดการกับอสูรจากนอกโลกด้วยตัวคนเดียวเองได้ไม่เช่นนั้นเขาก็คงไม่คู่ควรกับการที่จะเป็นราชาของโลกปีศาจซึ่งการมาที่โลกครั้งนี้ของไพลอนก็ทำให้ Darkstalker หลายๆตัวคลุ้มคลั่งพวกมนุษย์ก็เลยออกมาจัดการมันก็เลยทำให้ Darkstalker ที่คุมตัวเองอยู่บางตัวต้องโดนหางเลขไปด้วย
Despise the dark.
เฟลิเซีย Darkstalker แมวสาวที่มีความฝันที่จะมาเปิดการแสดงโชว์และโด่งดังบนโลกมนุษย์ก็โดนผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้ไปด้วยดวงอาทิตย์เทียมของไพลอนโจมตีใส่คนที่คิดจะมาทำลายมัน เมื่อเกิดเหตุการณ์วุ่นวายตั๋วโชว์ของปีศาจแมวสาวก็เลยขายไม่ออกเลยสักใบเฟลิเซียก็เลยจะมาจัดการกับกองทัพของไพลอนโทษฐานที่มาขวางหนทางสู่ดวงดาวของเธอ แต่ปีศาจแมวน้อยประเมินหุ่นตากลมพวกนี้ต่ำไปหน่อยเธอก็เลยเกือบเป็นฝ่ายโดนเล่นงานซะเอง โชคดีที่กาลอน Darkstalker มนุษย์หมาป่าได้โผล่เข้ามาช่วย
There's just so many of them.
ปีศาจแมวน้อยก็เลยมีชีวิตรอดไปเปิดการแสดงต่อ หลังจากนั้นเฟลิเซียก็ถูกคุณหมอคนหนึ่งพาตัวไปรักษาพยาบาลเฟลิเซียรู้สึกซาบซึ้งใจมากเพราะหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอไม่คิดว่าจะมีมนุษย์คนไหนอยากจะญาติดีกับพวก Darkstalker แต่คุณหมอก็ได้บอกว่าเขาเห็นเธอต่อสู้กับพวกหุ่นยนต์อสูรเขาจึงเชื่อว่าพวก Darkstalker คงไม่ได้เลวร้ายเหมือนกันทุกตัวแต่พวกทหารกลับไม่คิดแบบนั้นพวกทหารก็เลยจับเฟลิเซียไปเค้นข้อมูลเพราะคิดว่าเธอเป็นพวกเดียวกับไพลอนดังนั้นเมื่อกองทัพโฟบอสบุกเข้ามาโจมตีอีกครั้งก็เลยไม่มีใครมาคอยยับยั้งพวกมัน โชคดีที่คุณหมออาศัยช่วงโกลาหลแอบเข้ามาช่วยเฟลิเซียแต่เขากะจะมาช่วยเพื่อให้เธอหนีออกจากเมืองนี้ไปได้แต่เฟลิเซียดันไม่หนีเธอกลับเลือกที่จะไปต่อสู้กับพวกหุ่นยนต์ตาตี่เพื่อช่วยเหลือพวกมนุษย์ปีศาจแมวน้อยขับรถไฟเพื่อล่อให้พวกหุ่นยนต์ออกมาจากตัวเมืองจากนั้นกาลอนก็โผล่มาเซอร์ไพรส์ช่วยระเบิดถังน้ำมันจนพวกหุ่นยนต์อสูรถูกระเบิดจนหมดยกฝูง เนื่องจากคราวก่อนหน้านี้กาลอนก็ได้ช่วยเหลือเธอมาครั้งหนึ่งแล้ว ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างหมากับแมวจึงเริ่มขึ้น ส่วนทางด้านโดโนแวน เมื่อเขารู้ถึงเจตจำนงของสองพี่น้อง เขาก็ได้ขอพวกเธอร่วมเดินทาง เพื่อที่จะไปปราบไพลอน อสูรจากต่างดาวตัวนี้ด้วยกัน โอเคครับ ตอนหน้าจะเป็นบทสรุปของซีรีส์ Vampire Hunter The Animation แล้วนะครับ อย่าลืมติดตามบทสรุปของพวกเขาได้ใน สปอย Vampire Hunter The Animation ตอนที่ 4 กันนะครับ รับรองว่าบู๊สะบั้นหันแหลก สู้กันมันถึงใจแน่นอนครับ